รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids จะเล่นนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ ได้มาทำความรู้จักกับเด็กได้มากยิ่งขึ้น ผ่านการสังเกตพูดคุย และการเล่นในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่จะมีส่วนช่วยสร้างพัฒนาการของเด็กในด้านใดได้บ้าง หรือมีขั้นตอนอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
แอโรบิกดีอย่างไร การเคลื่อนไหวแบบแอโรบิก คือการออกกำลังกายที่กระตุ้นการใช้ออกซิเจน อาศัยความต่อเนื่องเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับหัวใจ ปอด และระบบไหลเวียนโลหิต โดยใช้ศาสตร์การออกกำลังกายหลาย ๆ แบบมารวมกัน ทั้งการเคลื่อนไหวเบื้องต้น การเต้นรำ ท่ากายบริหาร ผสมผสานเข้ากับจังหวะดนตรี เพื่อสร้างความเพลิดเพลินแก่ผู้เข้าร่วม การเต้นแอโรบิก เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสหลาย ๆ ส่วน กล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนพร้อมกัน โดยระยะเวลาที่ใช้ในการเต้นแอโรบิกให้ได้ผล จะต้องใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง โดยค่อย ๆ เริ่มจากเพลงที่ไม่เร็วมาก เป็นการวอร์มอัพในช่วงแรก และพัฒนาสู่ระดับการเต้นของหัวใจที่เหมาะสมกับวัยของผู้เต้น และในช่วงสุดท้าย ลดระดับความเร็วลง เพื่อให้ร่างกายกลับมาสู่การทำงานแบบปกติ ควรกระตุ้นระดับการเต้นของหัวใจให้อยู่ประมาณ 60-80% ของระดับการเต้นของหัวใจในช่วงอายุนั้น แต่ในระยะแรก ถ้าผู้เข้าร่วมยังไม่เคยออกกำลังกาย ควรจะเริ่มแบบระดับต่ำๆก่อน อาจจะยังไม่ถึง 60% ก็ได้ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ค่อยเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
หลังจากที่เราพอได้ทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับคุณเซฟรัชตะถนอมกิตินะครับนักจิตวิทยาพัฒนาการ และนักจัดกระบวนการเล่นบำบัดนะครับ สวัสดีครับคุณเซฟ
สวัสดีครับคุณเอส
โอ้โห เมื่อสักครู่เราได้ติดตามข้อมูลไปแล้วนะครับ อยากจะให้คุณเซฟช่วยพูดถึงหน่อยว่าเอ๊ะสรุปแล้วการออกกำลังกายแบบแอโรบิกมันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักการออกกำลังกายแบบแอโรบิกกันก่อนนะครับเนอะแอโรบิกเป็นสิ่งที่เหมือนอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วเหมือนกันเนอะถ้าเราลองย้อนกลับไปตั้งแต่เราเด็กๆเราก็มักจะเห็น
ได้ครับผม อ๋อ เห็นคุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ ชุมชนอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแบบอ่า
อาครับผม
บริเวณห้างสรรพสินค้า
อา
หรือว่าจะเป็นสวนสาธารณะอย่างเงี้ยครับเขาก็มักจะจับกลุ่มกัน
ครับ
มันเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างฮิตในช่วงนั้นเนอะนอกจากจะได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันด้วยเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการออกกำลังกายแอโรบิกมันคืออะไร
อืม ครับผม ครับ อืม
จริงๆมันก็คือการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับหลายๆแบบเนอะเขาใช้ท่าพื้นฐาน
ครับ
ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว เช่นการ
อ๋อแสดงว่ามีท่าต่างๆเลยใช่ไหมครับเป็นท่าอะไรบ้าง
ใช่เช่นการเดิน การวิ่งการกระโดด
ครับ
มันเป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่ทุกคนทำกันอยู่แล้ว
อา
เอามาร้อยเรียงให้มันเป็น routine ที่สนุกสนานเนอะพอบวกกับเพลงไป
ครับผม
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสนุกสนานมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเนอะแล้วการเคลื่อนไหวพวกเนี้ยครับ
ครับ
ถ้าสังเกตให้ดีมันจะใช้ประสาทสัมผัสหลายส่วนมากเลย
อืม
เนอะขาก็ต้องทำแขนก็ต้องทำในขณะเดียวกันตาเราก็ต้องมองด้วย
ครับ
มองคุณครูด้วย
นั่นแสดงว่าประสาทสัมผัสตรงนี้มันจะต้องปฏิสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ
ใช่มัน การฝึกอะครับ ยิ่งถ้าสมมุติเด็กๆที่ยังใช้ประสาทสัมผัสพวกนี้ไม่คล่องอะครับ
อืม อา
แล้วได้ฝึกบ่อยๆเนอะเขาก็จะฝึกเชื่อมประสาทสัมผัสหลายๆอย่างได้
ได้ยินเมื่อสักครู่ที่คุณเซฟบอกว่าเด็กจะต้องมีการฝึกตรงส่วนนี้มาเพิ่มเติมนั่นแสดงว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ใช่ น่าสนใจครับ เพราะว่าเด็กเขาอาจจะยังใช้ได้ไม่คล่องเหมือนกับคนที่โตแล้วอะเนอะจะใช้แขนร่วมกับขาใช้ต้องมองด้วยต้องฟังเพลงด้วยต้องเคลื่อนไหวด้วยมันดูแบบมันแทบจะใช้ทุกส่วนเลยอะครับ
ๆครับผม อืม ครับผม
การฝึก combine ประสาทสัมผัสพวกเนี้ยครับมันก็เป็นช่วยให้เด็กพัฒนาในทางที่ดีได้เหมือนกัน
อืม อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วให้คุณเซฟอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับว่าเฮ้ยการฝึกแบบนี้มันจะต้องมีอัตราการเต้นของหัวใจมาเกี่ยวข้องไหมหรืออะไรยังไงครับ
อา นะครับเอออันนี้กำลังจะพูดอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะจริงๆมันมีเรื่องของจังหวะกับเรื่องของเพลงที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแต่ละช่วงวัยเราจะสังเกตได้ว่าเพลงที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยก็จะต่างกันเนาะถ้าสมืมุติเราใช้เพลงกับเด็กเนี่ยครับเราก็ควรใช้เพลงที่ทำมาเพื่อเด็กไม่ใช่ว่าเอาเพลงร็อกเอาเพลงแรปมาเปิดเงี้ย
อ๋อ ครับผม อ ม อ๋อ บางคนแบบชอบตามความมันชอบแบบนี้ใช่ไหม
<chuckles> ใช่พ่อแม่เลือกให้โอ้พ่อแม่เป็นสายแรปแล้วเลือกเพลงแรปมาเด็กก็ไม่อินพอเด็กไม่อินเด็กก็ไม่สนุกเด็กก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ครับผม อืม แสดงว่ามันจะต้องเลือกเพลงที่มีความเหมาะสมกับเด็กด้วยแล้วเราจะคิดยังไงครับแบบนี้คุณเซฟ
ใช่ จริงๆวันนี้เรามีตัวอย่างเพลงด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างเพลงมา2เพลงเดี๋ยวลองฟังดูคร่าวๆอาจจะเปิดเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ ครับผม อืม
เพลงเหล่านี้สามารถหาในยูทูบได้เนาะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ลองไป
ว้าว
search หาเดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงแรกกันเลยครับ
ครับผม
Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
เนี่ยครับเพลงมันก็จะเป็นเพลงเด็กๆเนี่ยพอเราฟังเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยสร้างมาเพื่อเด็กเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
อืม เคยได้ยินเคยได้ยินอยู่ครับผม
<coughs> เพลงมันก็จะเป็นแบบมีความสนุกสนานมีการใช้เสียงเล่นเสียงขึ้นเล่นเสียงลงเห็นไหมครับ <coughs> เด็กก็จะให้ความสนใจกับเพลงประมาณนี้
อา ครับผม แสดงว่าเพลงเหล่านี้ก็คือนอกจากช่วยดึงดูดความสนใจแล้วเด็กๆก็จะได้มีการฝึกความเคลื่อนไหวของร่างกายผ่านแอโรบิกไปด้วยใช่ไหมครับอืม
อืม ใช่ถูกต้องครับเพราะเขาอินนะครับเขาก็อยากจะเต้นเนอะอยากจะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับ
อืม ผมยังอินอยู่แสดงว่าผมยังเด็กอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนมีความเป็นเด็กอยู่ข้างในครับ
<laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ รวมถึงคุณเซฟด้วย <laughs>
มี โอเคเดี๋ยวเราลองมาฟังตัวอย่างเพลงที่2กันนะครับ
Everybody sing the song, doo da, doo da. Well, everybody sing the song all the doo da day.
เนี่ยครับ รูปแบบเพลงเนอะเราสังเกตได้ว่ามันเป็นเพลงที่สร้างมาสำหรับเด็กชัดเจนมากมันจะมีความเล่นการเล่นเสียงขึ้นเล่นเสียงลงมีการใช้เนื้อเพลงซ้ำๆ
อืม ครับผม ครับ
เนอะเพราะเด็กอะเขายังไม่สามารถเรียนรู้เนื้อเพลงที่มันหลากหลายขนาดนั้นได้เขาก็จะใช้เนื้อเพลงซ้ำๆร้องซ้ำๆร้องซ้ำๆแล้วใช้ดนตรีที่มันดูสนุกสนานเข้ามาเชื่อมโยงอะนะครับ
ครับ อ๋อชักอยากจะทราบแล้วครับคุณเซฟว่าแล้วเราจะเลือกเพลงที่เหมาะสมเนี่ยอย่างไรได้บ้างให้กับเด็กครับ
ครับ อืม จริงๆเมื่อกี้เป็นเรื่องเพลงนะเรื่องจังหวะก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ละช่วงวัยต้องการจังหวะไม่เท่ากันนะครับเนาะ
ครับ อ๋อ อ๋อแสดงว่าแต่ละช่วงวัยช่วงอายุ
ใช
ก็จะมีความต้องการที่ต่างกันเพื่อผลลัพธ์ที่ต่างกันด้วยอืม
่ ใช่จริงๆเราเชื่อมโยงอัตราการเต้นของหัวใจกับแต่ละช่วงวัยครับนะเพราะว่าแต่ละช่วงวัยเขามีอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดไม่เท่ากันนะครับถ้าสมมุติเราไม่คิดเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจแล้วเราใช้เพลงที่มันมี
อืม อ๋อ
beat ที่เร็วมากๆเกินช่วงอายุของเขาอะครับมันอาจจะทำให้หัวใจของเขาทำงานหนักเกินไปแทนที่จะส่งผลดีแทนที่จะได้ประโยชน์กลับส่งผลเสียต่อสุขภาพแทน
อืม ครับผม อ๋อ อืม งั้นอยากให้คุณเซฟช่วยยกตัวอย่างหน่อยครับผม
จริงๆเรามีสูตรคำนวณอายุเนอะแต่ละช่วงอายุเนี่ยครับเขาก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเนี่ยไม่เท่ากันนะ
อืม ครับผม
สูตรคำนวณอายุเนี่ยครับสามารถใช้ได้ทุกช่วงวัยเลยเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรเขาเป็นยังไง
อ๋อ อยากทราบแล้วครับ
นะครับ เราจะเอา220มาตั้งนะครับแล้วลบด้วยอายุของคนคนนั้น
220 คือ
อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดใช่ครับ
อัตราการเต้นของหัวใจ อืม
ลบด้วยจำนวนอายุของบุคคลนั้นๆ
ครับผม
แล้วคูณด้วย 60% และ 80% เราก็จะได้ range อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของคนคนนั้น
อ๋อ งั้นถ้าเป็นคุณเซฟอายุ
เดี๋ยวอายุผมเป็นตัวอย่างแล้วกันเนอะก็คือ220ลบด้วย20เนี่ยครับแล้วก็คูณ60
ครับผม 20 ที่เหลือคือฝากธนาคารอยู่
ทำไมทำชะงักอย่างนั้นล่ะครับ
ก็คือน่าจะไม่ใช่น่าจะ 20นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
นะ 20 อาจจะใช้เลข20แล้วกันง่ายๆ220คูณลบ 20นะครับแล้วก็คูณด้วย
ครับ
60% นะครับ
อื ม
ตัวเลขที่ได้ออกมาก็จะประมาณ120
อ๋อ
ใช่แล้วถ้าตั้งอีกอันหนึ่งก็คือ 220ลบ20แล้วคูณด้วย
อืม
80% อันนี้จะเป็น160แปลว่าคนที่อายุ20อะครับควรจะใช้เพลงที่มีบีทการเต้น120ถึง160ครั้งต่อนาที
ครับผม อืม อื
ใช่ถามว่าเพลงเหล่านี้เราไปหาที่ไหนได้จริงๆ
ม ครับผม
ใน YouTube มันมีครับเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก
อืม
เพลงที่เขาทำเป็นการออกกำลังกายเนอะเรา search ได้เลย
อ๋อโดยเฉพาะ
heart rate ประมาณนี้ใส่ตัวเลขเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้นมาเป็น pattern ของเพลงนั้นๆนะครับเราก็สามารถใช้เพลงนั้นๆนะไปใช้เป็นการเต้นแอโรบิกของเราได้เลย
อืม เยี่ยมมากเลยครับ
เนอะ
โดยเฉพาะบางคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ อยากจะมีให้เด็กๆมีพัฒนาการอย่างที่คุณเซฟได้บอกไปใช่ไหมครั่บนอกเหนือจากนี้เอ๊ะส่วนของแอโรบิกนี่มันช่วยส่งเสริมอะไรได้บ้างอีกครับ
ใช ครับ มันช่วยกระตุ้นการใช้ออกซิเจนครับเพราะสังเกตเนาะ
อ๋อ
การเต้นแอโรบิกมันจะเป็นการเต้นที่ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะไม่หยุดเลย
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของอัตราเต้นของหัวใจเลือกเพลงที่เหมาะสม
อืม ใช่ครับ
ออกซิเจนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
เกี่ยวข้องด้วยครับเมื่อ
อืม
หัวใจเต้นแรงเนาะพอเราเต้นแล้วเหนื่อยมากๆไปถึงอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเราอะครับมันจะเลือดเราจะสูบฉีดหัวใจเราจะทำงานแล้วมันก็จะไปดึงเอาออกซิเจนเนาะก็คือการหายใจเราจะหายใจลึกขึ้นปอดเราจะขยายมากขึ้นนะครับ
อา อ๋อ ครับผม อื ม
ออกซิเจนเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากเลยมันช่วยทำให้สุขภาพของเราดี
ครับผม
ช่วย heal อวัยวะหลายอย่างในตัวของเราอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเต้นแบบแอโรบิกจะช่วยส่งเสริมด้านนี้ด้วยเนาะกระตุ้นการทำงานของหัวใจและปอดของเราด้วยนะครับ
อืม ครับผมอย่างที่ได้ทราบไปว่าเรื่องของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับมีประโยชน์มากมายเลยงั้นถ้าเกิดน้องๆหรือว่าคุณผู้ปกครองเนี่ยสนใจล่ะครับคุณเซฟอยากจะให้ช่วยสรุปเป็นประโยชน์มาเป็นข้อๆหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อืม ได้ครับเดี๋ยวเราไปทีละส่วนของร่างกายเลยแล้วกันเนาะอย่างที่บอกไปหัวใจและโลหิตเขาบอกว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอเราจะลดอัตราการเป็นโรคหัวใจตีบลงได้ใช่เพราะคนที่เต้นแอโรบิกสม่ำเสมออะครับจะมีอัตราการเป็นโรคหัวใจตีบน้อยกว่าคนที่ไม่เต้น
ได้เลยครับผม ว้าว อืม
การหายใจแน่นอนกระตุ้นการใช้ออกซิเจนขยายปอดนะครับใช่
ครับผม ปอดขยายอืม
ทางเดินอาหารส่งผลเหมือนกันใช่
โอ้โฮเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ทำให้การขับถ่ายดีครับรวมถึง
อ๋อ
ลดความหิวได้ด้วย
อืมลดความหิวได้ด้วยบางครั้งผมเห็นบางคนออกกำลังกายยังหิวนะครับคุณเซฟ
อืม เออยิ่งออกยิ่งกินใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
เราออกกำลังกายแล้วเรายิ่งหิวแปลว่าเราออกน้อยเกินไป
อ
อาใครออกแล้วยังหิวอยู่ออกต่อไปครับออกต่อไปจนกว่าจะไม่หิว
ื ม จนกว่าจะไม่หิว <chuckles> หรือจนกว่าจะเป็นลมจนกว่าจะไม่หิวจนกว่าจะไม่หิวนะครับ
<laughs> ไม่ๆๆอันนั้นเยอะไปเนาะนะครับน้ำเหลืองน้ำเหลืองนะครับน้ำเหลืองดีเราช่วยอะไรช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงครับเป็นหวัดยากแล้วก็
อืม อ๋อ
บาดแผลตามตัวจะหายไวเนาะยิ่งวัยรุ่นที่เป็นสิวมีรอยแผลเป็นจากสิวเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ออกกำลังกายเยอะๆเลยเนาะอาจจะช่วยให้หน้าใสได้ครับแล้วก็มาถึงประโยชน์ของร่างกายและจิตใจเนาะ
อืมครับผม
ร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราเห็นกันได้ชัดอยู่แล้วเนาะถ้าสมมุติแบบเราออกกำลังกายเยอะๆเราก็จะแข็งแรงนะครับแต่จิตใจเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ ครับ
part ที่เหมือนคนไม่ได้ค่อยพูดถึงกันเท่าไรเนาะ
อาแสดงว่าเด็กๆนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วนะครับเด็กๆก็จะมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นด้วย
ใช่แล้วมันสำคัญมากเลยนะครับเนาะเพราะมันเป็นรากฐานของ
ยังไงครับคุณเซฟ อ๋อ
ทั้งหมดเลยเมื่อเราโตมานะครับเนาะจิตใจไม่ค่อยมี pattern ที่ชัดเจนว่าเราควรจะดูแลเขายังไงแต่เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานของ2อย่างนี้แล้วกัน
อืมๆๆครับ อา
นะครับเรามาพูดถึงธรรมชาติของเขาก่อนแล้วกัน
ครับ
ร่างกายและจิตใจอะครับธรรมชาติเขาจะทำงานสวนทางกันเนาะถ้ายิงไปที่ร่างกายก่อนร่างกายสังเกตได้ง่ายเรามาเริ่มกันที่ร่างกายร่างกายถ้าเราปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
เขาจะอยู่เฉยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะนิ่งๆนะครับแล้วพอเขานิ่งนานๆเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อลีบเนอะร่างกายก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ
อยู่เฉยๆเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผม
พอเราฝืนเขาเอาเขาไปขยับเยอะๆเยอะๆเขาก็จะแข็งแรงขึ้น
ก็คือ ออกกำลังกายนั่นแหละใช่ไหมครั่บ
ใช ออกกำลังกายอะไรก็ได้เอาไปเคลื่อนไหวอะครับพอกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นแน่นอนพอร่างกายแข็งแรงทีนี้เกิดขึ้นคือเขาจะมีความสามารถในการต้านทานเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย
อืม อา ครับผม
ทำให้เขาป่วยได้ยากเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ได้ยินเราทั้งสองคนคุยกันอยู่น่าจะเริ่มต้นพาน้องๆไปออกกำลังกายแล้วนะครับ
อืม เออใช่ครับดีมากเลยแล้วจิตใจล่ะมาถึง
อา
part นี้กันแล้วคนไม่ค่อยพูดถึงอยากให้ทำความเข้าใจกัน
ครับ
จิตใจธรรมชาติเขาจะสวนทางกันนะครับเนอะร่างกายถ้าปล่อยเขาอยู่นิ่งๆถูกไหม
อื ม ครับผม
จิตใจถ้าปล่อยเขาจะวิ่งเขาจะวิ่งกลับไปอดีตอนาคตเขาไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันสักเท่าไหร่ลองสังเกตไหม
อืม อ๋อ
นะครับแล้วถ้าเราปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเรื่อยๆครับเขาจิตใจเราก็จะอ่อนแอลง
ครับ
รู้ได้ไงเมื่อจิตใจเราอ่อนแอลงเมื่อเราไม่สามารถควบคุมความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของเราได้
อ๋อ
เนอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดมันเยอะๆเยอะๆจนเรารู้สึกว่าเราควบคุมเขาไม่ได้จนความคิดมาควบคุมเราแทน
ครับผม
ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกกังวลรู้สึกเศร้าเมื่อนั้นแหละครับคือสัญญาณของการที่สภาพจิตใจเราอ่อนแอแล้ว
อย่างที่คุณเซฟได้บอกไปว่าคุณพ่อคุณแม่เองก็จะต้องมีการสังเกตน้องๆด้วยนะครับ
ใช่ครับการเต้นแอโรบิกช่วยอะไรการเต้นแอโรบิกช่วยให้ร่างกายขยับในขณะเดียวกันก็ช่วยให้เด็กๆอะครับจดจ่ออยู่กับการออกกำลังกายด้วยเพราะมันใช้ประสาทสัมผัสเยอะเนอะ
อืม ครับ อืม อืม
ถ้าสมมุติระหว่างที่เราออกกำลังกายอยู่เราไปคิดเรื่องอื่นเราจะหลุดเลยนะ
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมครับเราจะเห็นเลยว่าเอาเด็กคนนี้หลุดเอาเขาอาจจะไปคิดเรื่องอื่นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าฝึกเขาบ่อยๆให้เขาได้เต้นหรือให้เขาได้ทำกิจกรรมที่มันมีความซับซ้อนเยอะๆแบบเนี้ยครับมันจะช่วยส่งเสริมให้เขาแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเลย
ครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่ก็คือประโยชน์หลักๆของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอยากจะทราบขั้นตอนแล้วครับคุณเซฟ
เนอะ เดี๋ยวจะทำขั้นตอนเลยใช่ไหมครับขั้นตอนจริงๆมันเขามีอยู่3ขั้นตอนนะ3 ขั้นตอนหลักๆเนอะ
ใช่ครับผม อาเริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลย
เราอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะทำเมื่ออยู่ในขั้นของแอโรบิก
อ๋อ
เราจะไม่เริ่มด้วยการใช้เพลงเร็วเลย
แสดงว่าถ้าเกิดตามความเข้าใจของคนทั่วไปก็คือต้องเริ่มจากช้าๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับไต่ทีละระดับ
อืม ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วระดับนี้มันเป็นแบบไหนครับคุณเซฟ
มันจะมี3ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือการ
อา
warm up warm up คือการอบอุ่นร่างกายนะครับ
อ๋ อ วอร์มร่างกายก่อนอืม
ใช่เราจะต้องเหมือนเป็นการเตรียมร่างกายก่อนเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าเราจะใช้เขาแล้วนะเราจะขยับเขาแล้วนะเพื่อให้เขาเตรียมพร้อมเนอะถ้าสมมติเราไม่เตรียมพร้อมเขาก่อนเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียได้เช่นอาจจะเป็นตะคริวเนี่ยแทนจะได้ประโยชน์เนอะกลายเป็นว่าร่างกายช็อกขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับเราก็จะไต่จากเพลงอัตราการเต้นหัวใจช้าๆช้าๆใช่
อา อืม ครับ อ๋อ ครับผม อืม วอร์มร่างกายไปก่อนใช่ไหมครับ
แล้ว สมมุติเราเต้น20นาทีแล้วกันกำหนดเป็นเวลาประมาณ20นาทีเนอะ5นาทีแรกเป็นการอบอุ่นร่างกายเราจะไต่จากช้าๆๆๆๆๆๆพอเข้ากระบวนการที่2กระบวนการของแอโรบิกเขาเรียกกระบวนการของแอโรบิกเราก็จะดึงขึ้นมาแล้วสมมติอายุ20เมื่อกี้ที่เราคิดกันไว้เนอะอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด120ถึง160 นะครับในขั้นแอโรบิกนะครับก็จะอยู่
อืม อืม ครับ ครับผม
range นี้
อา
ไปประมาณ 10นาทีประมาณ10นาทีสุดท้ายเป็นการ cool down เป็นการคลายกล้ามเนื้อเนอะก่อนที่เราจะเลิกเต้นเราก็ต้องค่อยๆผ่อนเขาลงเหมือนกัน
ครับ ไอ้แสดงว่าไอ้ตัวเรตที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ให้อยู่ในขั้นตอนที่2ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อย
ใช่ครับการแอโรบิก
คูลดาวน์ในขั้นตอนที่ 3 อืม
ใช่ cool down ก็จะทำให้ช้าลงเหมือนทำให้อัตราการเต้นของหัวใจการสูบฉีดเลือดกลับมาสู่ระดับปกติแล้วค่อยหยุดไม่งั้นถ้าเราหยุดกระทันหันอาจจะทำให้เราหน้ามืดได้นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกันเนอะควรจะไต่ระดับนี้ไปนะครับ
ครับผม อืม อา เห็นด้วยมากเลยครับ นี่ก็คือขั้นตอนของการออกกำลังกายแบ่บแอโรบิกนั่นเองนะครับ
ใช ใช่ครับ
เอ๊ะแบบนี้เราจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมให้กับเด็กๆไหมครับคุณเซฟ
จริงๆช่วงเวลาเนี้ยมันยืดหยุ่นได้ตามสะดวกของเราเลยนะครับเนอะดูเวลาสะดวกดีกว่าเพราะว่าถ้าเรามานั่งเจาะเวลากันอยู่อะบางวัน
อ๋อ ครับผม
ว่างเช้าบางวันไม่ว่างเช้ากลายเป็นว่าแทนที่จะได้ออกก็ไม่ได้ออกเนาะ
อา นั่นหมายความว่าเราต้องเลือกตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนมักจะออกกันบ่อยๆเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเช้าหรือไม่ก็เย็น
อา ที่ดีที่ดีใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ถามว่าเช้ากับเย็นดีไหมผมว่าดีนะครับจริงๆมันให้ประโยชน์คนละอย่าง
อืม ครับ
ถ้าสมมุติเราออกตอนเช้าอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการออกกำลังกายอะครับมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินเนาะเอนโดรฟินคนน่าจะเคยได้ยินใช่เอนโดรฟินมันคือสารความสุขรูปแบบหนึ่งอะครับ
ในตอนเช้าใช่ไหมครับ อืม
ที่มันจะหลั่งออกมาเพื่อช่วยซ่อมแซมอวัยวะภายใน
อื
การออกกำลังกายมันคือการใช้ร่างกายใช่ไหมครับเมื่อร่างกายเกิดการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆครับมันจะหลั่งสารตัวนี้ออกมา
ม ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นล่ะครับสารตัวนี้ยังจะมีด้วยไหมครับคุณเซฟ
มีด้วยครับช่วงเย็น
อ๋อ
ถ้าออกช่วงเช้าเงี้ยครับพอมีสารตัวเนี้ยเริ่มตั้งแต่ต้นวันเนาะ
อา
เราก็จะรู้สึก fresh รู้สึก
อื
happy อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ทั้งวันของเราอะครับดูเป็นวันที่ดีได้ใช่
ม เป็นวันที่ดีนะครับ
ตอนเย็นสารตัวนี้ก็หลั่งเหมือนกันแต่ประโยชน์ที่ได้ตอนเย็นก็คือมันจะช่วย release ความเครียดหรือความกังวลที่มันเกิดขึ้นระหว่างวันด้วยเช่น
อืม โอ้โฮ
เวลาเราทำงานเนาะหรือเด็กไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเขาต้องเจอเรื่องที่เขารู้สึกไม่พอใจหรือไม่ชอบอยู่แล้วเนาะการที่ใช้ร่างกายอย่างเงี้ยครับหรือทำให้ร่างกายได้ทำงานเยอะๆมันจะช่วย
ครับผม อา ครับ
release อารมณ์และความรู้สึกพวกนั้นออกไปได้
ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
ใช่ก็คือ
งั้นเอาแบบนี้เลยครับคุณเซฟผมจะพาน้องผมออกกำลังกายเช้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเย็นผมก็ออกอีกครับออกทั้งเช้าทั้งเย็นไปเลยได้ไหมครับแบบนี้
ไปเรื่อย เอ๊ะ ก็ต้องอาจจะต้องดูร่างกายของเราด้วยนะครับ
แสดงว่ามันต้องมีระยะเวลาหรือว่าออกหนักมากก็ไม่ได้อย่างงี้เหรอครับ
ใช่เราต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าระดับไหนออกน้อยไปก็ไม่ดีออกมากไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
อ๋อยังไงครับ อ๋อ
จริงๆถ้าออกมากไปมันจะมีอาการที่ไม่ work ตามมาเหมือนกันนะครับ
แสดงว่ามันก็มีผลเสียเหมือนกันนะ
ใช่มีผลเสียถ้าออกกำลังกายมากไปเนี่ยมันจะมีสัญญาณออกมาเนาะบางคนไม่รู้ว่าออกเท่าไหนมันถึงมากไปถึงน้อยไปเพราะมันไม่มีเส้นตรงกลางที่บอกเราอะครับเพราะร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเวลาการออกกำลังกายที่มันเยอะหน่อย
ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นคนทำงานธรรมดาเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะทำให้มันเหมาะสม
อืม ครับ อืม เอ๊ะแบบนี้ถ้าเกิดว่าผมขออนุญาตถามเผื่อเลยแล้วกันนะครับคุณเซฟถ้าเกิดครอบครัวมีเด็กที่บกพร่องด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยจะสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่าครับ
จริงๆการเต้นแอโรบิกอะครับมันจะมีเด็กที่เหมาะสมกับกระบวนการเนาะอย่างที่บอกพูดไปตั้งแต่แรกก็คือการเต้นแอโรบิกจะช่วยพัฒนาทางด้านความการเรียนรู้และความจำสมาธิอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ครับผม อา
เด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธิหรือมีภาวะสมาธิสั้นอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยก็อาจจะช่วยได้
ครับ อื
อาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเขา
ม เยี่ยมมากเลยครับสุดท้ายครับอยากให้คุณเซฟฝากหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแบบแอโรบิกครับ
ครับ ได้ครับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงรวมถึงยังทำให้จิตใจของเราแข็งแรงด้วยเนาะมันไม่ได้ ติดอยู่ที่ว่าการออกกำลังกายแบบใดดีที่สุดหรือไม่ดีอะนะครับผมรู้สึกว่าเราอาจจะเลือกให้เหมาะสมกับช่วงวัยช่วงพัฒนาการเนอะอย่างถ้าเป็นเด็กก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งอย่างผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเอามาเต้นแอโรบิกอย่างเงี้ย ข้อเข่าเขาอาจจะไม่ได้ดีแล้วนะครับอาจจะแนะนำว่าให้เต้นแอโรบิกในน้ำก็ได้เคยเห็นไหมครับอันนี้เป็นกระบวนการหนึ่งที่ช่วยลดแรงกระแทกได้สำหรับผู้สูงอายุนะครับเนอะ
อืม
ก็อาจจะฝากไว้ว่าให้เลือกให้เหมาะสมกับช่วงวัยสภาพร่างกายของแต่ละคนครับ
ครับผมสำหรับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับสำหรับเด็กแล้วจะช่วยส่งเสริมสมรรถภาพให้แข็งแรงแล้วนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กด้วยเช่นเดียวกันช่วงหน้าครับคุณเซฟจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงสนามเด็กเล่นครับ เข้าสู่ช่วงสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้คุณเซฟมีกิจกรรมอะไรมาฝากน้องๆกันครับ
ครับกิจกรรมวันนี้นะครับจะมาแก้ไขพฤติกรรมเนอะ
อืม
เด็กบ้านไหนที่ชอบมีพฤติกรรมเล่นไม้หนีบผ้า
บ้านผมเลยครับคุณเซฟ
<laughs> บ้านผมเรานี่มีทุกปัญหาเลยเนอะโอเค
มีทุกปัญหาเลยครับ
ชอบเล่นไม้หนีบผ้าคือชอบเอาไม้หนีบผ้า ไปหนีบตรงนู้นทีไปหนีบตรงนี้ทีหนีบหรือว่าคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับเนอะที่มันมีแรงต้านอะที่มันต้องกดแล้วมันต้องออกแรงต้านอะเราไปหนีบตรงนู้นตรงนี้หนีบสิ่งของก็ได้หรือจะหนีบตัวก็ได้หนีบเสื้อผ้าหนีบผมอะไรเงี้ยครับหรือเปิดปิดกระเป๋าที่มันเป็นแปะแปะ
อ๋อ ครับผม อืม ครับ อ๋อ
แปะเปิดแล้วปิดแปะแปะแปะอย่างเงี้ยครับเนอะ
ครับผม
พฤติกรรมพวกนี้เป็นเพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้เนอะ
อื
ปกติแล้วพฤติกรรมหลายๆอันนะครับบางทีเขาก็จะฝึกแค่ตรงนี้เป็นการหนีบเนอะไม่ค่อยมีแรงต้านหยิบสิ่งของนู่นนี่นั่น
ม ครับ
แต่อันเนี้ยมันจะยากขึ้นเนอะเด็กอาจจะผ่านพฤติกรรมแบบนั้นมาได้แล้วสามารถหยิบใช้ได้คล่องแล้วแต่อันเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเอ้ยมันต้องออกแรงเพื่อกด
อ๋อ ครับผม อืม
ให้มันกาง แล้วมันสามารถไปหนีบได้
อ๋อ ครับผม
เด็กที่เล่นอันเนี้ยครับจริงๆก็เป็นสัญญาณที่ดีนะแปลว่าตรงนี้เขาแข็งแรงมากเลยมือเขาอะเขาเลยสามารถสู้กับแรงต้านของไม้หนีบได้
อืม อย่าบอกนะว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่ตรงนี้ของเราเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
โอ้โฮ ไม้หนีบผ้ามีผ้าแล้วจะช่วยสรุปหน่อยครับมีอะไรบ้างคุณเซฟ
สรุปก่อนเนอะ ตอนแรกเราก็ต้องทำเหมือนทำราวก่อนเนอะราวเคยเห็นราวผ้าไหมครับ
อื
แต่วันนี้เราจำลองด้วยการใช้เชือกวันนี้เรามีเชือกมา2แบบเนอะนะครับตามนี้เลยเนอะจริงๆเชือกนี่เรายืดหยุ่นได้เลยนะเป็นอะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องไม่ใช้อะไรที่มันคมและเป็นอันตราย
ม ครับผม อืม ครับ อืม ครับ
เช่นลวด
อืม
เนี่ยครับลวดมีความอันตรายกับเด็กเนอะมันมีคมถ้าเด็ก
ครับ
บีบแรงๆหรือลูดไป
อ
อาจจะเจ็บได้เพืราะ
ม
เนื้อของเด็กเขาบางนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ไม่ส่งผลอันตรายต่อเด็กนะครับเชือกตัวนี้นะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไม้หนีบผ้าเนอะที่เราหนีบอยู่ตาม
อืม
ที่นั้นนะครับถ้าสังเกตนะครับเนอะเดี๋ยวผมจะกางตรงนี้ให้ดู
อุปกรณ์นี้หาได้ง่ายๆภายในบ้านเลยนะครับ
ง่ายเลย
สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกับเราสองคนด้วยก็ได้นะครับหรือจะจดจำกิจกรรมแล้วกลับไปใช้กับลูกๆของเราด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับไม้หนีบผ้านะครับเราจะหนีบเว้นระยะเท่าๆกัน
อ๋อ
สังเกตนะเนอะเราจะไม่ทำมัวสวบหยิบตรงมาตรงนี้บ้าง
คือมันก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่อืม
ใช่ เพราะว่า เวลาระยะเท่าๆกันนะครับเด็กอะเขาจะต้องกะเวลาเขาจะเอามาหนีบอะเนาะเพราะฉะนั้นระยะที่มันเท่าๆกันเขาจะทำให้เด็กทำซ้ำๆแล้วทำได้ง่ายขึ้นถ้ามันเดี๋ยวติดกันเดี๋ยวห่างกันเด็กจะงงแล้วมันอาจจะเขาจะทำได้ยากนะครับ
ครับผม อืม อ๋อ ครับ
ผ้ามีมา2ชนิดเหมือนกันนะครับมีผ้าแบบนี้
ครับ
ก็จะ เป็นผ้าสักๆหน่อยบางๆอันนี้ก็จะเป็นผ้าหนาหน่อย
อ๋อ เอ๊ะทำไมถึงต้องมีการเลือกผ้าที่แบบแยกประเภทหรือว่าขนาดของมันแตกต่างกันครับคุณเซฟ
เนื้อก็จะเนียนๆหน่อย จริงๆเราให้ความสำคัญกับขนาดครับเนื้อสังเกตว่าขนาด2 อันเท่าๆกัน
อ๋อ อืม
ขนาดที่เราเลือกมาครับจะเป็นขนาดที่เหมาะสมกับมือเด็ก
อ๋อ
นะครับไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กจนเกินไปเนาะส่วนเนื้อผ้าอย่างเงี้ยครับจริง
ครับ พื้นผิวสัมผัสใช่ไหม
ใช่จริงๆใช้ความหลากหลายได้เลยนะ
อ๋อ
10แบบก็ได้ถ้าสามารถหาได้เพราะว่าเวลาเขาจับไปเขาจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยผ้านี้ให้ความสัมผัสแบบนี้ผ้าแบบนี้เฮ้ยก็เป็นความสัมผัสอีกแบบหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับเหมือนเขาก็เรียนรู้ไปได้ในตัว
อื มๆๆๆ ครับผม อืม พอนึกภาพออกเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆบ้านมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วเรียบร้อยนะครับว่าแต่เราจะต้องเล่นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ เนาะกิจกรรมอันนี้มีวิธีการเล่นแต่จะบอกถึงประโยชน์ของมันก่อนแล้วกันเนาะจริงๆการที่ผมบอกไปตอนแรกว่าการที่เด็กจะใช้มือหนีบไปอะมันต้องใช้แรงต้านที่ค่อนข้างเยอะเนาะ
ครับผม อืม ครับผม
อันมันเป็นการฝึกแรงต้านของเขาระดับหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือสมาธินะครับเนาะเพราะว่าเขาจะต้องหนีบผ้าเข้ากับ
อืม
ไม้หนีบแต่ละอันให้ได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเขาต้องใช้ประสาทสัมผัสทางตาเวลามองและมือทำไปพร้อมๆกันเวลาทำ
ครับผม โอ้โฮแสดงว่ามันจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็
ใช่
เริ่มต้นเลยคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีการลองทำให้ดูก่อนไหมครับคุณเซฟจำเป็นไหม
ใช่ครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
คุณพ่ออาจจะกางเอาไว้
ก็พูดง่ายๆว่าคุณพ่อจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณแม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้แล้วให้ลูกมาฝึกทำ
ใช่ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็หนีบผ้าด้วยความสนุกสนานอ๋อสนุกจังเลยไม่เคยทำอะไรสนุกกว่านี้มาก่อน
นี่บ้าด้วยความสนุกสนาน ซึ่งอาจจะไปเริ่มต้นจากการตากผ้าก่อนก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อื ม
เราก็จะเหมือนเล่นให้ลูกดูว่าแบบอะ
ครับผม
คุณเอสลองหยิบ
เป็นลูกเป็นลูกแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเป็นลูกนะครับหยิบผ้าขึ้นมานะครับต้องแยกตามสีด้วยไหมเพื่อความสนุกเพิ่มมากขึ้น
เป็นลูกเป็นลูก เป็นลูก อืม จริงๆได้ครับแต่อันนี้อาจจะเป็น step ต่อไปในตอนแรกเราอาจจะใช้เป็นสีเดียวกันก็ได้หรือไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องของสีอะนะครับเนาะ
อืม ครับผม โอเคงั้นผมหนีบเลยนะครับ
ได้ครับ
เหมือนที่คุณเซฟบอกเลยนะครับว่าเรื่องของขนาดก็มีส่วนสำคัญแต่ว่าเรื่องของผิวสัมผัสเนี่ยมันช่วยให้เด็กเนี่ยเกิดจินตนาการร่วมไปด้วยนะครับ
ใช่นะครับเด็กจะเรียนรู้ผิวสัมผัสของผ้าแต่ละแบบไปในตัวนะครับเนาะ
อืม ครับ
อา
อันนี้ถ้าเกิดเราเป็นการกำหนดสีแล้วก็เอาเป็นผ้าตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
ตัวไหนก็ได้เลยครับ
อืมหนีบหมดเลยนะครับคุณเซฟ
ได้เลยครับอา
เดี๋ยวตากผ้าก่อนตากผ้าก่อนนะครับ
ตากผ้าก่อนตากผ้าก่อน
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมผมว่ามีความสนุกด้วยแหละนะครับแล้วก็เลือกสรรได้หลากหลายเลย
ได้ใช่ครับ เนาะจริงๆอันเนี้ยเราสามารถผูกได้นะครับเนาะแต่วันนี้เหมือนผมถือให้ดูจะได้เห็นชัดๆอะนะครับ
อืม อืม อ๋อนะครับนี่ก็คือ รูปร่างที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะครับจากกิ่จกรรมของเรา
ใช ในตอนแรกก็คือไม่ต้องกำหนดสี แต่ถ้าเขาทำได้แล้วเราลองเอาสีมาเล่นด้วยซิอะหนีบให้ตรงกับสีของไม้หนีบ
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยครับ หรือจับเวลาการหนีบให้มากให้น้อยลง
อืม
ทำเสร็จในเวลาที่รวดเร็วมากขึ้น
ก็ถือได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เด็กเนี่ยชอบหยิบจับของหรือว่าหนีบนู่นนี่นั่นรวมไปถึงที่คุณเซฟได้บอกไปข้างต้นว่าเฮ้ยช่วยของเด็กที่ชอบดึงแกะต่างๆของกระเป๋านะครับ
อืม ใช่ครับ
และนี่คือกิจกรรมนะครับที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆนะครับรวมไปถึงวันนี้เราได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่นจากช่วงของสนามเด็กเล่นครับเพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของเด็กคือการเล่นและนี่คือรายการ Kids จะเล่นซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ